Ai Box ปลดล็อกหน้าจอนะคะ เพียงแค่เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี แบบนี้นะคะ จอเดิมๆจะปลดล็อกเบรกมือให้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นเป็นจอ Android ได้ จะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีดิจิตอลนะคะ ไม่ต้องจูนไม่ต้องจานนะคะ มีแอปให้พร้อมใช้แบบนี้เลย
ผมเลือกดีเดนทานและมั่นใจ
นี่นะคะกดให้มันขึ้นรูปไข่ปลาจะ
แต่
back นี่ก็ได้ back ที่ไข่ปลาก็ได้ ช่องสาม หนังอะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจพี่มีกล้องเลนส์วัดไหม พี่ลองใส่ถอยดูค่ะ อ่ะถอยอ้าวพี่ว่างค่ะ อ่าไหล <laughs> อ่ะภาพไม่ตัดนะคะ สามารถกดและใช้งานได้ต่อนะ
ดูยังไงอะคะ
YouTube ไม่มีโฆษณา เปิดมาแบบนี้ปุ๊บ อ่า เราแตะปุ๊บ แล้วเรากด home ได้เลย โฆษณามันจะไม่ขึ้น
ก็ต่างคนต่างมันลอก
เขาก็จะไปเล่นๆแบบเล็กๆแบบนี้นะคะ
ต่าง บอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ
จี พี เอสนำทาง แตะทีนึงค่ะ มันขึ้นรูปนี้มา แตะปุ๊บ
จะลว
สีม่วง
ง
แบ่งหน้าเล่น
แต่ต่างคนต่างมันลอก
เล่นอย่างนี้ก็ได้
ต่างบอก
สามหน้า
ต่างแกล้งต่าง
แต่ถ้า double เคาะ
ห่วงกักจะมันมองมาจับให้น้ำใจ
เขาก็จะลงหน้าข้าง สามารถนำทางไปพร้อมกันก็ได้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลขสามเข้าสู่บางละมุงเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง
เนี่ยค่ะเสียงเขาจะแทรกกันแบบนี้ นะ แต่ถ้าพี่ปึ๊บ กดไข่ปลา ถ้ามันไม่ขึ้นกดที่ว่างๆค่ะ แล้วกด home เขาจะไปเล่นจอเล็กๆ ทีนี้ประวัติมันอยู่นี่เห็นไหมคะ พี่แตะ เพื่อเลือกประวัติขึ้นมาได้ อันนี้ก็ถ้าไม่ดูทีวีอยากดูสปอร์ต เลื่อนขึ้นไป ก็จะมีพวก ช่องทู อันนี้ก็สายกีฬาเนอะสายกีฬาสายกอล์ฟสายอะไรก็อยู่ข้างล่าง
เอลจูซี่นะอัดเข้าไป
ช่องไหน อันนี้สายบอลใช่ไหม
เอาเล่นเร็วมาครับ
อ่ะต้องถามคนนี้
โยมาที่ฟรานซิส
<laughs> อ่านะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เอ็กซ์ เจ็ด แรม สี่ หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด Core Snapdragon นะคะ ใส่ซิมได้ เอส ดี card ได้ค่ะ ประกัน หนึ่ง ปีดูแลตลอดชีพครับผม
โอเวอร์สกิป